สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับในวันนี้อยากจะกล่าวในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 41 นะครับ สดุดีบทที่ 41 เนี่ยผมให้หัวข้อว่าน้ำใจต่อผู้อื่นท่ามกลางความทุกข์ ในบทที่ 40 เนี่ยนะครับเราพูดถึงเรื่องการนมัสการท่ามกลางความทุกข์ในบทที่ 41 เราจะพูดถึงน้ำใจท่ามกลางความทุกข์ผมอยากจะอ่านจากข้อ 1 ถึงข้อที่ 3 นะครับผู้ใดเอาใจใส่คนจนผู้นั้นเป็นสุขพระยาเวห์ทรงช่วยกู้เขาในยามยากลำบากพระยาเวห์ทรงป้องกันเขาและรักษาชีวิตของเขาไว้เขาจะได้รับพรในแผ่นดินนั้นขออย่าทรงมอบเขาไว้กับศัตรูให้ทำตามใจชอบเมื่อเขานอนเจ็บพระยาเวห์จะทรงพยาบาลเขาเมื่อเขาล้มป่วยพระองค์จะทรงรักษาเขาให้หายดี พระคัมภีร์ตอนนี้ก็เหมือนกับบทที่ผ่านมา เขาเองมีความทุกข์มากพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าคนซุบซิบกันว่าเมื่อไหร่เขาจะตายจะได้หมดยุคหมดสมัยเขาสักทีชื่อเสียงเขาจะได้พินาศ ข้อ 6 ถึงข้อที่ 8 คนซุบซิบกันและป่าวร้องกันออกไปถึงเรื่องร้ายๆของเขาและยังถูกปองร้ายอีกในข้อที่ 9 ยังพูดถึงเพื่อนสนิทเนี่ยนะครับที่เขาไว้วางใจ ผู้รับประทานอาหารจานของข้าพเจ้าก็ยกส้นเท้าใส่ข้าพเจ้า นี่พูดถึงการทรยศซึ่งพระคัมภีร์ข้อนี้ก็เป็นคำทำนายถึงพระเยซูคริสต์เจ้าด้วย และเมื่อท่ามกลางความทุกข์ที่เขาเจอนั้นเขาเป็นยังไงครับในข้อที่ 11 ข้อ 1 ข้อ 3 บอกว่าเขาสำแดง น้ำใจ วันนี้ผม หนุนน้ำใจเราว่าเราสามารถสำแดงความเมตตาเพราะเราเข้าใจพระเมตตาของพระเจ้า สิ่งสำคัญมากครับน้ำใจของเราที่มีต่อคนอื่นท่ามกลางความทุกข์ยากเราสำแดงออกด้วยความเมตตาเพราะเราเข้าใจพระเมตตาหรือเข้าใจคำสัญญาของพระเจ้าในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ได้บอกว่าคนที่เอาใจใส่คนจนเป็นสุขพระเจ้าจะทรงช่วยกู้พระองค์จะทรงป้องกันพระองค์จะทรงรักษาชีวิตเขาจะเป็นคนรับพระพรและพระองค์จะไม่ปล่อยให้ศัตรูทำตามใจชอบเขาพระองค์จะทรงรักษาเขาให้หายป่วยมีด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 ประการด้วยกันพระพรที่เกิดขึ้นจากคนที่ให้กับคนลำบาก สังเกตนะครับตอนนี้เขาเองลำบากยากจนอยู่ในสภาวะที่มีความทุกข์เขาไม่ได้ใช้อารมณ์ของเขาในการช่วยคนแต่เขาใช้ความจริงของพระเจ้าเขาสำแดงเมตตาต่อคนอื่นเพราะเข้าใจเมตตาของพระเจ้าเข้าใจพระสัญญาของพระเจ้าดังนั้นอย่าใช้อารมณ์ของเราในการช่วยคนเราช่วยเพราะความจริงเราช่วยเพราะความเข้าใจประการที่2เขาสำแดงเมตตาเพราะเขารับเมตตาของพระเจ้ามาแล้วหรือเข้าใจพระคุณเมื่อกี้บอกเข้าใจพระสัญญาตอนนี้เข้าใจพระคุณของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ ท่านได้กล่าวว่าส่วนข้าพเจ้าข้าแต่พระยาเวห์ขอพระกรุณา แก่ข้าพระองค์ขอทรงรักษาข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์เขาขอเมตตาจากพระเจ้าและพระเจ้าทรงยกโทษบาปของเขาแล้วเขานอกจากขอเมตตาจากพระเจ้าแล้วเขาบอกว่าขอพระเจ้าช่วยเขาให้โห่ร้องชัยชนะต่อศัตรูของเขาและเขายังขอพระเจ้าในข้อ 12 ว่าขอพระองค์ปกป้องเขาไว้จากสิ่งชั่วร้ายพระองค์จะค้ำชูเขา และเขาสรรเสริญพระเจ้าบอกกับพระเจ้าบอกว่าพระองค์เจ้าข้าสาธุการแด่พระองค์ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลเขาเชื่อมั่นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่จะสามารถช่วยเขาได้ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลดังนั้นเองน้ำใจของเขาที่มีต่อผู้อื่นท่ามกลางความทุกข์ยากของเขามันเกิดขึ้นได้เพราะ 1. เขาสำแดงเมตตาเพราะเข้าใจเมตตาเข้าใจพระสัญญาของพระเจ้า 2. เขาสำแดงเมตตาเพราะเขารับเมตตาจากพระเจ้าหรือเขาเข้าใจในพระคุณของพระเจ้าดังนั้นท่านผู้ฟังที่รักครับพี่น้องที่รักน้ำใจของเราต่อคนอื่นต้องเกิดขึ้นเพราะเข้าใจพระสัญญาและเข้าใจพระคุณขอพระเจ้าอวยพรครับ